ดูยากจังตรงนี้ โอเค ใช้งี้เข้าใจละ หาจังหวะได้ละ ปึ๊บเข้ามา อุ้ย โดดไปพุ่งไปก่อน โอเค เออลงมาก่อน เออขึ้นไป ไม่ได้เก็บ ต้องรอลงมาก่อน แล้วก็โดดอีกที เก็บตัวนี้ ปึ๊บ แล้วก็เก็บขึ้นไปวนเอออย่าพึ่ง เออเออเกือบเกือบ เดี๋ยวเร็ว อึ๊บ โอเค สวยเกือบทีเดียว อุ้ย โดนน้ำซะงั้น โอเค ขึ้นมาได้สิ เปิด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  มีพลังให้เติมอย่างนี้ จะบอกนะว่าจะเจอตัวบอส ไม่ใช่บอสสิ ต้องบอกมินิบอส เกมนี้ไม่ได้มีบอสเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่ไหม ใช่เลยครับ มาแล้ว อืด เอาไป ตัวนี้ไม่สามารถยิงสู้มันได้นะ ต้องใช้นี่สะท้อนกลับอย่างเดียว ว้า ล่วงน้ำ ว้า นี่หินขึ้นหินลงนี่ลำบากกับชีวิตจริง ไป จมแล้วจมแล้ว เอ้ยตรงกลางเอาเคลียร์แล้ว เรียบร้อย เอ๊ะข้างบนนี้มีแสงอะไร ไม่ถึงด้วย อ๋อ ด้านซ้าย ใช่แล้ว ทีตรงนี้ ไปหนึ่งสองอ้า โอ้ มันเป็นจุดไปต่อนี่วะ หัวใจของกินโซทรี เป็นที่ที่ทำให้ธาตุของน้ำปลอดภัย แต่ตอนนี้มันถูกแทรกแซงและก็ ผิดและเน่า ฟาวนี่คือผิดจุดประสงค์หรือเน่าเสียไม่รู้ เราต้องช่วย ต้องช่วยมัน รักษามันให้มันสะอาดจากพวกไบรท์แล้วก็ แล้วก็ย้ายพวกที่มันโดนครอบงำจากทางซ้ายและขวา อ่าจุด save อยู่ตรงนี้ เออ รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนทำไม ทำการซ่อมบำรุงกันเลยดีกว่า เอ๊ะ ใช้คำนี้ไหม ฟูนะฮะ ต้องเรียกว่าคืนสภาพแล้วกันนะ ซ่อมบำรุงออกจากเวอร์ไปนิดหนึ่ง หนึ่งจุดปุ๊บ โดดปุ๊บ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน อีหยะ อ่ะ โดดทิ้งไปเลย ปุ๊บ อะไรนี่ อ๋อ มันท่อส่งว่าต้องยิงส่งไปทางนี้ แหงเลย เอ้ย ไม่ทัน อย่างว่าแหละ จังหวะมันไอ้นี่ไป นั่นแหละ เขารู้ไหม เขารู้ ฟึบ มา สวยงาม ปึ๊บ เออ เขารู้แม่นๆ แล้วเราก็จะโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เอื้อบ โอเค โอ้ย อย่า อย่าพึ่ง อย่าขวางทาง มัวแต่ห่วงคิว ปึ๊บ ได้ไหมไม่รู้ เอ้ย นั่นแหละ แม่นสวยๆ โอเค รวดเดียวจบเลย ยิงแบบชิวๆ เฮีย นี่ โอ้โห นะ อันสุดท้าย อืด เล็งรูแม่นๆ โอเค เรียบร้อย จบเป็นหนึ่งอัน สวยงามเหลือเกิน บุ้ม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  กระชอกกระชอกกระชอก โอเค เปิดโล่ง ต้องลงไปข้างล่างสินะ แล้วไปด้านซ้าย โอ้ย แอบซ้ายแอบคิดว่ากองจะแอบยิงได้สักหน่อยยิงไม่ได้ว่ะ หัวใจด้านบนนะ save ไว้ก่อนแล้วกัน มาแล้วหนึ่งตัว มีของตรงนั้นให้เก็บ ฉันจะไปเก็บยังไงมันไกลเกินไป แวกปึ๊บโอเค ไหนดูสิ โอ้เต็มเต็มอุ้ยไม่ทันไม่ถึงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ตาย อยากจะไงดีอ่ะล่อมาให้กระโดดอึ๊บ มาโดดพุ่งไป จะจะได้กระโดดกลับมาไม่ได้ เลือดมันเหลือสองขีดมันน้อยไป มาอืด สวยงาม จริงๆต้องกดชาร์จไว้ก่อนไหมจะบึ้มบึ้มเลยนั่นแหละผมไม่ตายว่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคปึ๊บ ไป อุ้ยอุ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ร่วงหมด ต้องรอ เว้ย เซฟไปตรงนี้เลย เก็บไอ้แสงนั่นแหละ วุ่นกันมาหลายที มา นั่นแหละมาใกล้ๆมาใกล้ๆป๋านี่มาเอ้ย ไปมา ส่งไปครับ อันนั้นไปไม่ได้ใช่ไหมด้านซ้าย อันนี้ไปปึ๊บสวยงามเอ้ย อย่าพึ่งมา พื้นที่ก็แคบเออ นี่ต้องเอาตัวอะไรมายิงใส่ใช่ไหม นั่นปะ ในมุมยิงได้ไหม อึ๊บ ว่าจะเก็บแสงไม่ถึง เอาใหม่ อันนี้มาสูงสูงแล้วโอเค อึ๊บอ่ะได้ละ ไปคราวนี้ทำหน้าที่เปิดประตูให้เราสักทีเอ้ยฟู ไหน โอเคทะลุเรียบร้อย ขอบคุณมากตอนนี้แกก็หมดประโยชน์แล้วสังเวยให้เราซะเอื้อ เรียบร้อยแกกระโดดโง่ๆลงไปข้างล่างพอ ขึ้นยากอยู่ บึ้มบึ้ม เคเคลียร์ ข้างบนต้องทำอะไรกับมันวะ ยิงไม่ได้ด้วยแต่มันเขียวๆนะ ทางไหนต่อเนี่ยข้างล่างเหรอมั้ง ใช่ปะ อ่าเติมแสงกันแล้วครับเซฟก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราสามารถฟื้นฟูธาตุน้ำได้แล้ว เหมือนมันบอกว่าเราสามารถฟื้นฟูธาตุน้ำได้เหลืออีกสองอันที่จะต้องจัดการแต่นี่มันสองอันที่เราจัดการใช่เหรอ เสียงน้ำมาจากไหนเฮ้ยน้ำท่วมเอาแล้วเอาแล้ว อย่างนี้ต้องพุ่งไปก่อน ช่องกลางเอาไว้บินขึ้นแน่ๆเลยนั่นแหละ ไปต่อให้ไวให้ไว บินทีเดียวให้รอดสวยๆถูกว่าเอาไป อย่าลงน้ำไปเลยไม่สน มาอึ๊บ เฮ้ยแสงแสงเก็บแสงเก็บแสงเก็บแสงเอื้อเอื้อทานไหมเออเฮ้ยพุ่งไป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 อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งโอ้ทันทัน ยิงมาแล้วเอ้ย นั่นแหละโอเคสวยๆมา โอ้ยจริงๆตรงนี้กำแพงก็กดก็ปีนได้ป่าวะ เอ้ยไม่โอ้ยตะ ไม่ทัน ทำไม ปึ๊บ ไอ้ยะ จริงๆถ้ายิงถ้า save ไปอันเดียวไปเลยดีกว่าทำ save ตัว save ตัวยิงยาวเลยดีกว่าไหม เออ มา โอเคสวยหลบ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 ให้ดีเอออย่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้ำน้ำน้ำเลื่อนเหลือเยอะเลื่อนเหลือเยอะไม่เป็นไรโอเคโอเคไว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 มา ปึ๊บ กำแพงแล้วไม่สนแล้วไม่รอแล้วอึ๊บยิงขึ้นไป โอเคทางนี้ยังไงต่ออะไรเนี่ยเฮ้ยทางไหนอ่ะอ๋อไอ้นี่ ไอ้ที่กระโดดต้องกดค้างไว้กระโดดอย่าเผลอกดปล่อยปุ่มค้างไม่งั้นมันจะกระโดดซ้ำอีกทีมันจะไม่ลอย เออสวยๆไป มามาเอาเลือดก่อน เลือดสำคัญ เฮ้ยมามาเอ๋ยไปต่อเดี๋ยวข้างขวามันจะมีอะไรช่างมัน ไม่มีไม่มี ดูเหมือนมีแต่ไม่มี ไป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 หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บ เร็วเร็วยิงเร็วเร็วเออนั่นแหละยิงเอ้ยชนเฮ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยทันทันอุ้ยสวยสวยสวย ปีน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 เร็วเร็วอุ้ยมากบกบส่งมา มา แสงอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงล่วงเอ้ย มาเร็วอีกทีโอ้ เร็วเร็วแมงมุมเหยียบเลยแล้วกันไม่ต้องรอมันยิงแล้วอ่ะ แสง เอื้อ เรียกว่าโคมไฟแล้วกัน นะพุ่งทะลุพวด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 อุ้ยนะหุยใหญ่แล้วมาใหญ่แล้ว พุ่งล้นพ้นออกมาแล้ว หมดสภาพ พอไม่กดอะไรรู้สึกไม่ขยับต้องกดสินะโอเคเริ่มโงหัวขึ้นมาดูชาวบ้านแล้ว อืม มีการหันซ้ายหันขวา อ่า ท้องฟ้าที่สวยงาม อ้าวเดี๋ยวเฮ้ย มึงเป็นตัวอะไร เอ้ย เอาแล้วนกยักษ์ จ้องเขม็งเลยโว้ย อยู่ทำไมล่ะครับเพนสิครับอ้าวลงแล้ว มีการบินมาว่ะ ทำไมก็รู้สึกเหมือนมันกำลังจะมาใกล้ๆ เอาละครับโฉบแน่นอนครับ เย้ยดูแล้วไม่น่าจะรอดเลย ชุบปัดฉากแบบละครไทยทุย นั่นเป็นแสงนั้นที่เธอเกลียดแสงของพวกเรา แต่ว่าความใจดีของโอริ ได้ช่วยตัวเองไว้อีกครั้งหนึ่ง กุมม่อนเป็นคนช่วยนี่เองนะครับผม ตัวมันก็ไม่ดำเมี่ยมอย่างที่คิดนะ ออกสีเทาๆน้ำเงินเข้มๆนะ ไปแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูนี้ก็น่ารักดีนะ ไปแล้วนะ โอริฉันคิดว่าฉันเสียเธอให้กับกรงเล็บของคุโระไปเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นกุมอนที่ช่วยเราไว้ ช่างเถอะ น้ำใสมากเลย แต่ดูนี่สิ ด้วยกีโซทรีฟื้นคืน น้ำของนิเบลส์นั้นสะอาดแล้ว สะอาดมาก น่าจะว่ายได้แล้วสินะ แต่ไม่มีเวลาจะเสียแล้ว เราต้องเร็วเข้าไว้ ต่อไปคือด้านของลม ลึกไปในฟอเรนลูน ในป่ามิสตี้เป็นที่ที่เราจะต้องเปิดประตู เอาละ ตรงนี้ก็คงต้องพักก่อนนะครับ เพราะน่าจะ ยิงกันยาวเกินไปแล้วนะครับ งั้นก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ กับ Ori and the Blind Forest นะครับ แล้วพบกันครับกับไถลไถข้างครับ สวัสดีครับ